สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ได้ดึงสายน้ำหยดไปนะครับ เดี๋ยวจะพา ดึงทั้งวันครับ วันนี้แต่เพิ่งมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานนะครับ เสร็จแล้วครับล็อกหนึ่งมันมีอยู่3ล็อกครับ อันนี้ล็อกข้างทางครับ นี่อันนี้ล็อกข้างทางนะครับ ล็อกข้างทาง มีอยู่3ล็อกครับล็อกกลางกับล็อก อีก ล็อกที่2ล็อกที่3นะครับอันนี้ล็อกแรกครับ44แถวครับ ดึงจาก แถวนะครับมา ไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่าอ้อยมันหนีบนะครับเนาะ ทำให้ น้ำมันไหลมาไม่สุดสายนะครับก็เลยดึงออกนะครับเนาะ นี่ครับพาพี่น้องชมนะครับผลงานของวันนี้นะครับ อาทิตย์ก่อนก็ดึงนะครับแต่ว่าดึงไม่แล้วนะครับวันนี้เลยมาต่อนะครับ ดึงเข้าช่องกลางนี้นะครับ วันนี้ที่ปัญหาที่พบเจอก็มี สายยางรั่วนะครับแล้วก็ รอยหนูกัดนะครับ ก็ได้ทำการต่อไปแล้วนะครับเนาะ ใช้ข้อต่อนะครับเนาะ แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อสายยางนะครับ พาพี่น้องชม บรรยากาศยามเย็นครับ ตะวันใกล้ตกดินนะครับพาชมผลงานของวันนี้นะครับ เป็นวันแรกของล็อกนี้นะครับ เป็นการ เซตนะครับ เดี๋ยวจะไปเช็คดูว่า สายเปิด ไปวันนี้รั่วหรือว่าน้ำไม่หยดยังไงเราจะได้เดินดูตามสายนะครับว่า น้ำมันรั่วหรือว่ายังไงหรือว่าสายยางมันพับหรือว่ายังไงครับ เพราะว่าเวลาเราดึง อาจจะสายยางอาจจะพับได้นะครับ ทำให้น้ำไม่หยดนะครับ ครับ นี่ครับ นะครับ พี่น้อง อ้อย7 เดือนครึ่งครับ เป็นไงบ้างครับ ผ่านไหมครับพี่น้อง พี่น้องรับชมอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรทักทาย เข้ามาได้นะครับ ทักมาให้กำลังใจทักพูดคุย นะครับ มีคำแนะนำดีๆอะไรก็ ทักมาให้คำแนะนำได้นะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับความรู้นะครับ ครับยศครับ มี44แถวผมแบ่งยศ22ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเปิดพร้อมกัน44แถวก็ แรงดันน้ำอาจจะไม่ถึงนะครับ ทำให้น้ำยศไม่ถึงปลายสายนะครับ ยศ3วันเดี๋ยวค่อยย้ายไปครับอีก22แถว ที่เหลือนะครับ สลับกันนะครับ ผ่านไหมครับพี่น้อง นี่เราก็อยู่อำเภอโนนไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ โคราชบ้านเองนะครับเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ตะวันไกลตกดินนะครับ พามาชมอ้อยนะครับ ขอนแก่น3อายุ7 เดือนครึ่งนะครับ ผ่านไหมครับพี่น้อง ไงบ้างครับ นะพี่น้อง นี่ครับ ช่วงนี้ก็ตะวันตกดินแล้วครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ ให้กำลัง พลังงานน้อยลงนะครับ น้ำก็จะหยุดยศนะครับเนาะ สายนี้ทำไมไม่ยศนะครับเดี๋ยวจะเดินดูนะครับสายนี้ดึงช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวจะเดินดู ครับ ผ่านไหมครับพี่น้อง อ้อยขอนแก่น3 7 เดือนครึ่งนะครับ อยู่ประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับ ครับพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศยามเย็นครับ ครับพี่น้องดึงเข้าช่องกลางครับ ดึงเข้าหมดแล้วครับล็อกนี้ ครับพี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ผ่านไหมครับพี่น้อง ขอนแก่น3อายุ7 เดือนครึ่งนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นครับจากที่ ทั้งวันเราดึงสายยางน้ำหยดนะครับ ไม่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับเนาะ จากคลิปที่แล้วก็ได้ ถ่ายให้พี่น้องดูแล้วได้ชมแล้วนะครับวันนี้ก็ มาถ่ายครับบรรยากาศชิวๆนะครับยามเย็น เวลาเลิกงานนะครับวันนี้ดึงทั้งวันเหนื่อยแล้วครับ นะครับเนาะ ครับพี่น้องผ่านไหมครับผ่านไหม ผ่านไหมครับพี่น้อง อ้อยขอนแก่น3อายุ7 เดือนครึ่งถ้าเกิดของพี่น้อง อยู่ทางจังหวัดอะไรอำเภออะไรนะครับ อ้อยงามๆเอามาโชว์ เอามาฝาก ให้รับชมกันได้นะครับ นะครับพี่น้อง แปลงนี้อยู่8 ไร่ 2 งานครับ พี่น้อง ไม่มีอะไรมากครับพาชม บรรยากาศยามเย็น นี่ผมสงสัยว่า อ้อย น้ำสายนี่ทำไมไม่ยศครับ ผมสงสัย เดี๋ยวจะไปดูว่ามีสายพับไหม นะครับ ขอพี่น้องชมกันนะ ทำไมไม่ยศ นะครับ นะครับพี่น้อง พามาเช็คสายครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีสายพับไหมครับ ทำไมน้ำถึงไม่ยศถึงปลายสายนะครับ พี่น้องมารับชมในป่าไม้นะครับ แดดเรียวไทม์กันเลยครับวันนี้ นะครับ หรือว่าจะเป็นเพราะแดดอ่อนนะครับ สงสัยจะเป็นเพราะแดดอ่อนนะครับพี่น้อง วาล์วก็เปิดแล้วนะครับ ผมสันนิษฐานอาจจะเป็นเพราะแดดอ่อนมันเลยไม่ยศเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะยศไหม นะครับ พาพี่น้องเยี่ยมชมบรรยากาศ ในไร่อ้อยนะครับ อันนี้ไปทางนะครับ อันนี้ล็อกแรกครับท่อ PVC ล็อกแรกท่อแรก อันนี้เดี๋ยวจะดึงอีกครับ มีเวลาว่างๆจะมาดึงอีกครับ เพราะว่ามันอยู่สายยางมันอยู่ในแถวครับ สายยางมันอยู่ในแถวนะครับเนาะ ผ่านไหมครับพี่น้อง เชิงล่มนะครับอิ่มน้ำเกิน ล็อก2ล็อก3ครับที่ยัง ไม่ได้ดึงสายครับเนี่ย สายยางมันอยู่ในแถวแบบนี้ครับเราดึงออกไว้กลาง อ้อยมันหนีบครับ นะครับ ดึงไปช่องกลางครับ ให้มันไหลแบบเต็มร้อยสะดวกนะครับ เช็ควาล์วไหนเผื่อลืมเปิดนะครับ หรือไม่ได้กินน้ำก็ครับ เปิดมาแล้วครับ22แถว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับพี่น้อง หรือว่าวันว่างๆค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ นี่ครับ ผ่านไหมครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ยาวไหมครับขนาดนี้ อยู่ประมาณ อันนี้อ้อย7 เดือนครึ่งนะครับอันนี้อยู่ความสูงอยู่ประมาณ เกือบ4 เมตรได้นะครับรวมยอดเนาะ จากสายตาเปล่านะครับ ครับ อันนี้สูงกว่า ทุกปีนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆอะไรมาอัปเดตใหม่นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์นะครับ กดคอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ